เพื่อนๆทราบไหมครับว่าในสงครามสิ่งที่ขาดไม่ได้ไม่ใช่ทองคำนะครับ แต่คือดินปืน และบริษัทที่กลายเป็นเจ้าของดินปืนของโลกก็คือ DuPont ครับ ในช่วงสงครามโลกครั้งที่ หนึ่ง ความต้องการดินปืนหรือวัตถุระเบิดพุ่งกระฉูดครับ DuPont คุมตลาดดินปืนมากกว่า สี่สิบเปอร์เซ็นต์ของฝ่ายพันธมิตร ยอดขายระเบิดเพิ่มจาก ยี่สิบห้า ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ กลายเป็น สองร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ ในเวลาเพียงแค่ไม่กี่ปีครับ ราคาหุ้นพุ่งจาก ยี่สิบ ดอลลาร์สหรัฐ กลายเป็น หนึ่งพัน ดอลลาร์สหรัฐต่อหุ้น ใครถือหุ้นก่อนสงครามกำไรโตเป็นหมื่นเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ เพื่อนๆคิดว่ามันแฟร์ไหมครับ ที่บริษัทหนึ่งจะทำกำไรจากสิ่งที่ฆ่าคนนับล้าน นี่คือ War Profiteering ครับ หรือรวยจากบนซากสงคราม เพื่อนๆช่วยพิมพ์บอกผมหน่อยนะครับว่าการรวยจากการผลิตอาวุธถือเป็นโอกาสทางธุรกิจ หรือคือศีลธรรมที่ยอมรับไม่ได้กันครับ ในสงครามกำไรกับจริยธรรมมักเดินสวนทางกันเสมอนะครับ ฝากกดติดตามช่องผมเอาไว้นะครับ และเตรียมพบกับซีรีส์ใหม่ของช่อง TheUntoldWarGame เกมลับสงครามโลกครับ ผมจะมาเล่าเกมการเมืองในสงคราม แล้วเรามาหาโอกาสรอดจากสงครามนี้ไปด้วยกันนะครับ